ผัด มีหมูชิ้นหั่นอย่างสวยงาม แล้วก็มีขนมเค้กด้วย มีนมมีน้ำ ทั้งหมดเป็นแปดชุด แปดชุดก็คือแปดทิศ สถานที่ที่เราเลือกมาในการทำให้ทานนี้ก็คือสุสาน อยู่ใกล้บ้านณศรีราชา เหตุผลในการที่เลือกที่จะมาทำกันให้อาหารจุดธูปหนึ่งดอกแปดทิศก็คือการทำทานให้กับสรรพสัตว์สรรพสิ่งสรรพวิญญาณ ไม่ระบุไม่เฉพาะเจาะจง อธิษฐานไปดีๆเลย ก็คือนะอาหารน้ำขนม ข้าวปลาอาหารตรงเนี้ย หนึ่งอิ่ม แต่อิ่มเนี้ยเป็นอิ่มที่ อิ่มไม่รู้จบ คิดดีทำดี อิ่มดีไม่รู้จบให้พี่ๆ ทุกๆจิตทุกๆวิญญาณได้มากินขบฉันรับประทานไป เราก็ทำได้ด้วยจิตที่คิดดี ให้พี่ๆที่เรามองไม่เห็น ให้เขาได้กินอร่อยอิ่มอร่อย ในหนึ่งมื้อ แปดทิศแปดทาง ทุกเราทำแล้วเราได้ความสุขสนับสนุนให้เรามีสุขภาพแข็งแรง มีความสนุกมีการงานสุขภาพดี ทำอะไรก็มีความสำเร็จเดินทางไปไหนก็ปลอดภัย ลองไปดูในนะอินเทอร์เน็ตอะมีบอกหมดเลยในการทำ กิจกรรมแบบเนี้ย ไม่หวงทำที่ไหนก็ได้อยู่ที่ใจ แต่เราใกล้สุสานเลือกเลยสุสาน โอ้ยสุสานเยอะแยะเลยนะเนี่ย พอจุดธูปปุ๊บเรารู้ได้เลยพี่ๆเขาอร่อยอิ่มอร่อยกันอยู่แล้วชัวร์ๆอ่ะเราก็มโนไปสิมโนแต่เรื่องดีๆได้ กิจกรรมดีๆของเบกต้าเราบอกให้รู้ใครอยากทำทำได้นะ เลียนแบบได้ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีจริงๆทำให้ชีวิตเราดีจริงๆ
สวัสดีทุกคน ทุกคนวันนี้เราเอาภาษาจีนวลคำมาไปฮ้องเฮียตีไปฮ้องเฮียตีเนี่ยเป็นศัพท์ของภาษาจีนเป็นการสะท้อนความสุภาพให้เกียรติกับคนจีนที่เรียกผีไม่มีญาติว่าเป็นพี่น้องที่ดีของเราเพียกต้าไปไหว้วิญญาณที่สุสานประจำในวันหยุดเหตุผลคือเพียกต้าเคยเปลี่ยนงานด้วยการไหว้อธิษฐานนอกจากปฏิบัติทางพุทธศาสนาแล้วนะพุทธศาสนาต้องสวดมนต์ไหว้พระใส่บาตรทำบุญเพียกต้าเอาเรื่องของการไหว้ วิญญาณมาเป็นส่วนประกอบทำให้ความสำเร็จเรื่องของหน้าที่การงานของเพกต้าสำเร็จเร็วขึ้นเพกต้าพิสูจน์มาเองไงเพกต้าก็เลยเล่าให้ฟังว่าการเปลี่ยนงานของเพกต้าตอนนี้เพกต้าอายุสี่สิบเก้าเพกต้าทำงานมาสิบที่แล้วนะในแต่ละที่เพกต้าไปไหว้ไปไหว้สุสานเราอยู่แถวชลบุรีระยองชลบุรีเนี่ยสุสานเยอะมากเลยแล้วเปลี่ยนงานได้จริงๆอ่ะส่วนตัว ทำแล้วได้ผลก็เลยทำต่อเนื่องของเพกต้าคือนอกจากหน้าที่การงานแล้วเพกต้าก็ได้เรื่องของ ความเป็นอยู่ด้วยนะความสุขด้วยได้หลายเรื่องหลักการเรื่องหน้าที่การงานเรื่องการเงินก็เลยทำเป็นประจำในการที่ทำให้ชีวิตเราปกติแต่ไม่ได้ขอนะไม่ได้ไปบนบานศาลกล่าวนะตอนนี้นะทำจนตอนนี้เราได้ทำงานในรายได้ที่จุนเจือครอบครัวได้อย่างดีแล้วเลยทำต่อเนื่องเพราะว่า ยังต้องการทำให้หน้าที่การงานเนี่ยมั่นคงมากกว่านี้หมายถึงว่าเรามีเจ้านายมีลูกน้องเรามีคนที่เราต้องติดต่อด้วย เราก็ต้องพึงประสงค์ให้บุคคลทุกๆคน happy กับเรา เมื่อ happy กับเราแล้ว เราก็จะทำงานได้มีผลงานที่ดีนี่แหละ
ร่มรื่นมาก ก็มีร้านกาแฟด้วย คนก็มาแวะกินกาแฟกัน เราไปดูเจ้าของพื้นที่ หันตูดให้ต่างหาก หันมาหามามีดิ เร็วหันมาหามามีเร็ว หันมามีก่อนไม่หันหรอ หนูแนะนำตัวสิลูก เมื่อก่อนหนูสวยแบบนี้ไหมอะเมื่อก่อนหนูหล่อแบบนี้ไหมหนูแนะนำตัวสิ หนูบอกสิลูกว่าเมื่อก่อนหนูอะกองแกงมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้หนูหล่อแล้วใช่ไหมลูกตาใสปิ๊งอะฮูมีเสียงด้วยพี่ดำ รอบๆสุสานบรรยากาศดีมาก มีน้องหมาด้วยหันตูดให้หนึ่งตัว ร่มรื่นเพราะอะไรฝนตกไง ฝนกำลังจะตกก็เลยจะอบอ้าวมาก ตอนนี้เรานั่งเฝ้าธูป จุดธูปไปแล้ว เฝ้าธูปกันถ่ายไปก็คือเหงื่อแตกไปเพราะมันอบอ้าวไงเห็นไหมยอดภูเขาบรรยากาศดีมาก มีแต่หมอกเมฆเพราะฝนกำลัง ตกลงมา
เพราะยังไม่ได้เกษียณง่ายนะอีกโอ้โหหลายปีอะเกือบสิบปีหรืออาจจะสิบปีกว่าด้วยเพราะพิกต้าทำงานกับต่างชาติ ยุโรป เขามีการต่อ อายุมากกว่ากฎเกณฑ์ปกตินะฝากไว้ว่าเราอ่ะมีวิทยาศาสตร์มีนอกเหนือจากวิทยาศาสตร์ด้วยเพกต้าทำอะไรแล้วดีเพกต้าก็เอามาแชร์สิ่งที่เราไปไหว้ก็คืออาหารที่เราอ่ะเตรียมไว้อย่างดีนะเพราะว่าถ้าเราไหว้สิ่งดีๆสิ่งที่ได้กลับคืนมาก็จะดีอย่างที่เพกต้าได้รับมาเพกต้าไม่ได้เป็นคนที่มีฐานะร่ำรวยมะแต่เพกต้าสามารถเลี้ยงพ่อแม่ได้สามารถอยู่อย่างมีความสุขได้เท่านั้นเองมีเงินเก็บมีเงินกิน มีเงินใช้ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะบอกว่าไหว้แล้วจะรวยนะคือไหว้แล้วเราได้สิ่งที่พึงประสงค์อยากสำเร็จอันนี้เพกต้าทำแล้วเพกต้าได้เพราะว่าเพกต้าเปลี่ยนงานมาตอนนี้หยุดแล้วพอละสิบที่แล้วเรารู้สึกว่าเรามั่นคงแล้วแต่เพียงแค่ว่าความมั่นคงของเราเนี่ยเรายังต้องมี step up ขึ้นไปอีกเราทำงานอยู่ในสายงานการบริหารไงสิ่งที่เราต้องการก็คือความมั่นคงในการบริหารงานทำให้ทีมงานทุกอย่างแล้วก็ผลงานที่ได้มันก็ทำให้ รายได้บริษัทที่เราทำปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้เพิ่มขึ้นแหมรายได้เพิ่มขึ้นใครๆก็อยากได้ถูกไหมไม่ได้ให้งมงายนะสิ่งที่เพกต้าทำเพกต้าได้ประโยชน์กับสิ่งเพกต้าทำคอมเมนต์ได้นะคะแต่อย่าแรงนะเพราะว่าอันนี้คือความจริงที่ที่ทำอยู่จริงๆถ้าใครได้ดูวิดีโอเก่าอาจจะเห็นห้องพระเพกต้ามีพระพุทธรูปพระพุทธเจ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพกต้าสวดมนต์เยอะนะแต่สวดแล้วเราไม่ได้งมงายนะเราสวดเพราะว่าเรามีจิตใจที่เรารู้ว่าเราเป็นพุทธศาสนิกชนอ่ะสวดมนต์เป็นสิริมงคลเราก็ทำเพราะเราให้ร่างกายเราแข็งแรงไงแล้วจิตใจสมองเราก็แล่นด้วยกิจกรรมเพกต้าอาหารที่เราไหว้นมที่เรามีเราก็เอาไปให้น้องหมาใกล้ๆแถวนั้นนะหมาเยอะแยะได้ทำทานด้วย
โอ้ยนี่เอานมมาให้กิน แต่ข้าวหมดแล้วเอากินนมกันลูกกินนม กินนมนะ เอากินนมแล้ว โอ้เยอะจริงตรงเนี้ย เยอะจริงๆนะ โอ้ยสุสานเยอะจริง เยอะจริงๆ กินกัน ไม่หวัดไม่ไหว หลายตัวเลยตรงเนี้ย ตัวเล็กตัวน้อยเขาอยู่กันเป็นเพื่อนกันหมดแล้วกัดกันก็อดกินโหยลูกเด็กเล็กแดง
ไม่ค่อยกัดกันไหม
เยอะแยะไปหมด
แล้วบรรยากาศสุสานอ่ะเหมือนรีสอร์ทเลยทุกสบายเลยได้ทำบุญจิตใจผ่องใสรอบๆก็บรรยากาศดีดีอย่าคอมเมนต์แรงบอกต่อเฉยๆเล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์นะไปแล้วบ๊ายบาย